สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาเล่นเกมฝึกไหวพริบนะครับเกมนี้มีชื่อว่าเกมสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส 6 อันนะครับตอนนี้เราถ้าเกิดดูตามรูปเราจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เรามีอยู่ 9 ใช่ไหมครับคราวนี้เราต้องเปลี่ยนจาก9นะครับให้กลายเป็น 6 อันนะครับโดยกติกานะครับก็คือว่าจะต้องนะครับดึงไม้ออกครับจำนวน 4 ไม้ด้วยกันนะครับซึ่งได้ออก 4 ไม้ก็โอเคครับเดี๋ยวพี่อันให้เวลา 10 วินะจ๊ะก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดคนไม่รู้เฉลยนะครับเขาจะพยายามจะดึงจากด้านข้างอย่างนี้ครับหนีปุ๊บอย่างนี้ออกมาครับปุ๊บเดี๋ยวดึงแนวนี้สร้างอย่างแนวด้านข้างมานะครับซึ่งมันจะไม่ได้นะจ๊ะคือถ้าเกิดเราเห็นนะครับคนเนี่ยเขาดึงจากด้านข้างนี้ปุ๊บเลยเนี่ยมันผิดอย่างแน่นอนนะครับผมก็มันนะครับมันไม่ได้วิธีการดึงจากด้านข้างนะครับหรือออกจากแนวเนี้ยเพื่อสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะทำไม่ได้นะครับผม โอเคครับอันนี้ก็ครบ10วิแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่อันพามาให้ดูกับเฉลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะครับเฉลยง่ายมากนะครับอย่าลืมนะว่าดึงไม้ขีด4อันนะจ๊ะดังนั้นก็นะครับไม้ที่1นะครับไม้ที่2นะครับไม้ที่3นะครับแล้วก็ไม้ที่4นะครับเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดเราดึงในแนวดิ่งเห็นไหมอะไรเกิดขึ้นมาครับเนี่ยก็กลายเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเหลือสี่เหลี่ยม1 2 3 4 5 6โอเคครับอันนี้ก็คือเกมนะครับเฉลยของเกมนี้นะครับโอเคพี่ก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและอย่าลืมนะครับก็สามารถเข้าไปดูเกมไหวพริบเกมอื่นได้ใน playlist ของพี่อันนะครับสำหรับเกมนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเกมหน้านะจ๊ะ